สวัสดีครับ
เก้าล้านนะฮะวันนี้เจอกับสมิงแดง
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวิ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบแปดครับ
เป็นไงมา
เป็นก็
พอดีหรือว่าขาดนิดหน่อย
พอดีครับ
พอดีนะไปซ้อมอยู่กับตอสันไหม
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
เดือนกว่า
ชกมวยสักเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ๆร้อยกว่าไฟต์ครับ
ร้อยกว่านะสามไฟหลังของเราเป็นไงผลงานแพ้ชนะกี่ครั้ง
ชนะสิทธิชัย ชนะพรเสน่ห์ แพ้ยอดกตัญญู
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครึ่งครับ
รอบนี้ร้อยยี่สิบแปดเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุ้มไหม
คุมครับ
กี่โลได้
สองโลครับ
นิดๆเราสไตล์ไงเข่าด้วยฝีมือ
ฝีมือครับ
สมิงแดงนี่น่าจะเข่าหน้าเดียวแล้วมั้ง
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
หกสิบสอง
เอาละเด็กจากจังหวัด
จันทบุรี
บอกทางบ้านเชียร์ในกูเอกวันนี้
ฝากติดตามด้วยนะครับ เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ
ครับ
โอเคครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมแดงเล็กเจ้ากว่า
อ่ะพูดดังๆหน่อยสมิงแดงวันนี้เราเจอเก้าล้านอ่ะนะ
ครับ
ไม่เคยเจอมาก่อน
โอเคเดี๋ยว
เป็นไงว่าเช้าถ่ายรูปข้างในใครยาวกว่านี่
พอๆนะ
พอๆกันนะเราก็ซ้อมอยู่ที่นครไหม
ซ้อมที่กต
กทนะนครน้ำท่วมซ้อมไม่ได้มาซ้อมกทกี่วันเป็นเสร็จ
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะเรานี่เข่าไหม
เขา
เก้าล้านนี่ในคลิปมันสไตล์ยังไง
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะตัวนี้เราชกมวยสักเท่าไหร่ได้ตัวนี้
หกเจ็ดสิบได้
หกเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบแปดครับ
คุมกี่โลรอบนี้
สี่ห้าโลครับ
ที่ห้าโลนะแหมไม่ค่อยเต็มปากเลยน้ำหนักไปลอยเท่าไหร่
หกสิบสามหกสิบสี่
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
ลูกไหนมั่งไอ้เก้าล้านที่เราดูในคลิปมันน่ากลัวลูกนะอย่างเช่นว่า
มีหมัดมีศอกและมีเตะขา
เราก็ครบแก้มันเป็นอย่างดีเอาละลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์เอาบอกทางบ้านเชียร์ในเด็กสุราษฎร์
อ่าฝากเป็นใจให้ผมนะครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอน
ก็จุรินทร์นะเบาโอเค